สวัสดีค่ะ น้องปิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปัดค่ะ วันนี้เราจะมาต้มมาม่านะคะ
เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราจะต้องต้มน้ำซุปให้เดือดก่อนค่ะ
นี่ก็เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่เรากินเหลือไว้เมื่อวานนะคะ เราจะเอามาต้มด้วยค่ะ
โอเค น้ำซุปเดือดแล้วใช่ไหมคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ปัดนี่ค่ะ เอาตะหลิวให้ปิ่น
นี่
อันนั้นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าใส่ ค่อยๆตักลงไปนะ มันจะกระเด็น ให้หมดเลยค่ะ จากนั้นยีหมูอย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้หมูสุกก่อนนะคะ
พอหมูสุกเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ของหนูเป็นผักคะน้าค่ะ
ของหนูเป็นเห็ดค่ะ แล้วก็ใส่
ค่อยๆหย่อนนะคะ เบาๆ วางต่ำๆ ถ้าหนูวางแรงมันจะกระเด็น วางต่ำๆ อย่าโยนนะ วางค่อยๆวาง ตักใส่ให้หมดเลยค่ะ เทก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรารอเห็ดสุกก่อนเราจะใส่มาม่า เพราะไม่งั้นน่ะ มาม่าจะสุกเกินไปแล้วเห็ดยังไม่สุก
นี่เราก็จะใส่มาม่าสามห่อลงไปนะคะ
ใส่
ที่เหลือเทลงไปเลยลูก เทให้หมดเลยค่ะ โอเค อือฮึ
เราจะใส่ไข่ได้ตอนไหนคะ ใส่ได้เลยหรือเปล่า
โอเค ใส่ไปเลย วันนี้ทานสามคนใช่ไหมคะ เปรี้ยวปิ่นปัดใส่สามฟอง เทลงไปเลยค่ะ
ปิ่นเนี่ย
เทตรงกลางนะคะ ตรงกลางหม้อ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปทั้งหมดเลย
ไม่แตก
โอเค
ไข่ไม่แตก
ไข่ไม่แตกค่ะ
ไข่ไม่แตกค่ะ ถ้าอยากให้แตกก็คนได้
คนเลยเหรอ
มันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง จริงๆแล้วทานได้แล้วนะเนี่ยยกลงทานได้แล้ว
มาค่ะทุกคนมาลองทานมาม่าที่เราต้มกันนะคะ และแขกรับเชิญของเราอีกแล้วค่ะพี่เปรี้ยว
จัดการเลยค่ะ อาหารมื้อเที่ยงนะคะ เด็กๆเบื่
มาม่า
ออาหารก็เลยไม่รู้จะทำอะไรกิน วันนี้ก็ เป็นอาหารเส้นบ้าง จานมาใกล้ๆ ระวังร้อนนะคะ ตักไข่ให้น้องด้วยลูก มันจะมีไข่มีน้ำซุป
อืม
ไข่ อันนี้ใส่หมูลงไปด้วยใช่ไหม
ใช่ใส่หมูสับตักให้น้องด้วย เอาหมูสับให้น้อง
กินอาจารย์ จะเอาหมูแต่ติดแต่เส้นเลย
ไม่เป็นไร
ซุปก๋วยเตี๋ยว โอ้ลำบากมาก
เอาจานไปใกล้ๆเลย เอาผักกับเนื้อด้วย มื้อธรรมดาธรรมดานะคะแต่เด็กๆชอบ เราก็ใส่หมูใส่ผักลงไปให้แบบว่ามีคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนิดนึง นิดนึง ตักเพิ่มได้เลยนะ ตักน้ำซุปตักเส้นตักหมูได้เลย เห็ดชิเมจิดำที่เหลือจากการต้มสุกี้นะ เพราะบ้านเราอะ ต้มสุกี้บ่อยมากทุกคน คิดว่าอาหารประเภทเส้นอย่างนี้เราควรให้คะแนนไหมคือมันทำง่ายอะเราไม่ได้รสชาติมันปรุงมาอยู่แล้ว ให้ไหม
ไม่ต้องหรอกมั้ง
วันนี้ไม่ต้องเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบสำเร็จรูปอยู่แล้วเราแค่มาทำให้มันเกิดความร้อนแล้วก็เติมหมูลงไป
เพราะมันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ไม่มีลายเลย
ได้ไหมได้ไหม
ทิชชู่ please
ค่ะ
แต่หมูอร่อยมาก
อะไรนะ หมูอร่อยมาก
อืม
มาขยับมานี่ป้าถึงไม่เห็น อยู่ขอบขอบ
เอ้า
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ให้พี่เปรี้ยวตกขอบไป เพราะพี่เปรี้ยวเขาเป็นแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญทุกรายการ
ทุกรายการอาหาร ทุกรายการที่มีการกินอาหาร
ตากล้องไม่กินเหรอ
ตากล้องอยากกินอยู่แต่ว่าอยากผัดข้าว เพราะว่าอะไรรู้ไหมหอมหัวใหญ่เหลือ
อยากกินน้ำอ่ะเอาน้ำให้หน่อย
มะเขือเทศเหลือ
ไข่เหลือไหม
เอาน้ำให้หน่อย
เอาน้ำอ่ะน้ำแดง
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย สวัสดีค่ะ
สวัสดี